ตั้งใจรับศีลพร้อมกันนะครับ สาธุมยังพันเตวิสุงวิสุงและกนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงและกนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงและกนทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ นะมาตุโลกาธิปติสัมปติอัญชลีอันทิวรังอายาตถาสันติทาตาปราชกสาธิกาเทเสตุธรรมัง อนุกัมปิมังปะสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข ติ ท่านแสดงถึงเหตุแห่งความตายไว้มีอยู่4ประการด้วยกัน หนึ่งอายุขยะมรณะตายเพราะสิ้นอายุ หมดอายุไข สภาพร่างกายซึ่งใช้กันมานาน มันก็หมดสภาพ ก็ต้องตาย เหมือน ดวงประทีป ตะเกียงน้ำมัน น้ำมันหมด หรือว่าไส้หมดเพราะดับ ไส้ตะเกียงมันหมดดับได้ แม้น้ำมันยังอยู่ก็ตาม ความตาย ที่จะเกิดขึ้นด้วยเหตุประการที่สองก็คือ กรรมขยะมรณะ ตายเพราะมี กรรมมาตัดรอนเพราะสิ้นกรรม เราเกิดมานี่ก็มีกรรมเป็นตัวทำให้เกิดอยู่แล้ว
เสียงพัดลมเข้าใช่ไหม
ถ้าสิ้นกรรมก็สิ้นการเกิด
ฮะดับพัดลม
ถ้ายังมีกรรม
ดับพัดลม
นะจะเป็นกรรมชั่วกรรมดีที่ทำไว้ก็ยังต้องเกิด เพราะนั้นเหมือน ตะเกียง น้ำมันหมดก็ดับ ประการที่สามอุปยขยะมรณะตายเพราะสิ้นทั้งอายุทั้งกรรมลงไปพร้อมกัน หมดอายุไขพอดีแรงส่ง ชนกกรรมอุปถัมภกรรมที่ส่งมาเกิด หมดลงพอดี เหมือนดวงตะเกียงที่ไส้หมดน้ำมันก็หมดพอดีดับ แต่บางครั้งตะเกียงนั้นน้ำมันก็ยังมีไส้ก็ยังเหลือ แต่ก็ดับได้ ถูกลมกระโชก หรือถูกอะไรทับไฟดับ เหมือนชีวิตบางคนนั้น ยังอยู่ในวัยเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตลง หรือป่วยกระทันหันเนี่ย เริ่มมีกรรมมาตัดรอน นะ อุปเฉทกเรียกว่าอุปเฉทกกรรม นะอุปเฉทกกรรมคือ กรรม ที่ทำไว้โดยเฉพาะปาณาติบาต การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไว้ จะเป็นในภพก่อนๆก็ตามก็มีสิทธิ์ตามมาให้ผลได้ นะก็เสียชีวิตลง เนี่ยให้เราพิจารณาอย่างนี้ ก็จะได้ไม่ประมาท พระพุทธเจ้าได้แสดง ถึง การที่จะ ละความประมาทละความมัวเมา การเมาในชีวิตการเมาในอายุการเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ท่านให้พิจารณา ในฐานะสูตรใน อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตในพระไตรปิฎกเล่มที่ 22 ในฐานะสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การพิจารณา ในฐานะห้าประการนี้ จะทำให้ละความเมาเสียได้ ฐานะห้าประการนั้นมีอะไรบ้าง นะประการที่หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ อาศัยอำนาจประโยชน์อะไรจึงต้องมาพิจารณาความแก่กันอยู่เนืองๆ ก็ได้ว่าสัตว์ทั้งหลายมักจะมัวเมา นะมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาว ทำให้เป็นเหตุแห่งการประพฤติชั่วทางกายบ้างทาง วาจาบ้างทางใจบ้าง แต่เมื่อมาพิจารณาอยู่เนืองๆว่าเรามี ความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ที่เรายังหนุ่มยังสาวเนี่ยให้รู้ว่ามันไม่ได้ยั่งยืน เดี๋ยวความแก่ก็มาเยือนนะ แล้วเวลา ความแก่มาถึงเนี่ยเป็นยังไงมันทุกข์มันยากมันลำบากแค่ไหน เราต้องพิจารณาเห็นคนแก่ จะลุกจะนั่งจะ รับประทานจะกินจะถ่ายมันลำบากไปหมด นั่นมานึกถึงว่าร่างกายของตนเองสักวันมันจะต้องแก่ อย่าประมาทอย่ามัวเมาอยู่ นี่คือประโยชน์ของการได้พิจารณาความแก่อยู่เป็นประจำ ประการที่สอง จะเป็น สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ อาศัยประโยชน์อะไรเราจึงต้องมาพิจารณาเนืองๆเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เนื่องจากว่าสัตว์ทั้งหลายมักจะ ประมาทมัวเมา ในยังความแข็งแรง ยังความไม่มีโรคเรา ยังแข็งแรงอยู่ ก็จะเป็นเหตุให้ ประพฤติชั่วทางกายทางวาจาทางใจ มาพิจารณาว่าเรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บป่วยไปได้ จะได้ไม่ประมาท นะ ในความที่เรายังแข็งแรง คนเราถ้าไม่ประมาทเนี่ยมันก็จะเว้นเรื่อง บาปธรรมทั้งหลายแล้วก็สนใจใฝ่ธรรม เวลามันเจ็บป่วยเนี่ยมันทุกข์ทรมานมัน ถ้าใครเคยป่วยมาก ก็ต้องระลึกนึกถึงว่าเวลามันป่วยเจ็บเนี่ยมันปวดมันทรมาน มันทุกข์อยู่คนเดียว จะแบ่งความปวดเจ็บไปให้คนอื่นช่วยก็ไม่ได้ ญาติพี่น้องแม้ว่าอยากจะแบ่ง ความป่วยเจ็บก็แบ่งกันไม่ได้ จมอยู่คนเดียว แล้วมันไม่ใช่สมัยแห่งการที่เราจะประพฤติปฏิบัติทำความดีทำได้ยาก เวลาป่วยเนี่ย นะ อย่างอาตมามี อาจารย์ที่เป็นคู่สวดเนี่ย เป็นคู่สวดอาตมาเนี่ย พอท่าน อายุมากท่านป่วย อาตมาก็ไปเยี่ยม ท่านก็ทานฉันอะไรไม่ได้นอนครวญครางร้องปวดเจ็บ มาก็ไปเตือน ก็ปรารถนาว่าจะเตือนสติท่าน บอกอาจารย์ ทำไมไม่เจริญสติ ตั้งสติไว้นะ ท่านพูดมาอาตมาต้องหยุดเลย ท่านบอกว่าตอน เราดีๆยังทำไม่ได้เลยจะให้มาทำตอนนี้ ตอนแข็งแรงดีๆยังทำไม่ได้ เนี่ย เวลาปวดเจ็บทรมานแล้วจะให้ทำกรรมฐานมันทำยากนะโยมมันไม่ใช่สมัยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนที่เรายังแข็งแรง ก็อย่าประมาทขนขวายประพฤติปฏิบัติทำคุณงามความดีซะตอนนี้ ประการที่สาม จะเป็นสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ พิจารณาความตายไว้เนืองๆอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรถึงจะมาพิจารณาความตายกันอยู่เนืองๆบางคนเขาไม่อยากจะนึกถึงนะ ว่าไปนึกถึงทำไมความตาย ทำให้จิตใจห่อเหี่ยวเศร้า ถ้ามันไม่นึกถึงแล้วมันไม่ต้องตายก็ไม่ต้องนึกถึงใช่ไหม แต่ จะนึกถึงไม่นึกถึงความตายต้องมาถึงทั้งหมด แล้วถ้าคนไม่นึกถึงเนี่ยเวลาความตายมาถึงมัน จะทุกข์เยอะ มันจะทำใจลงยาก แต่ถ้าเราพิจารณาไว้บ่อยๆเนี่ย เราจะละความเมา ในชีวิตลงเสียได้ เนี่ยสัตว์โลกทั้งหลายมักจะมัวเมาประมาทในชีวิต เรายังไม่ตายแล้ว ความรู้สึกอย่างนี้มันจะมีไปถึงวันตายว่าเรายังหลับยัง แต่เวลาความตายมาถึงเนี่ยมันไม่รู้ตัวเราไม่รู้ว่าเราจะตาย วันไหนเวลาไหนตอนเช้าตอนสายหรือว่าตอนบ่ายตอนค่ำตายด้วยโรคอะไรสถานที่นอนตายก็ไม่รู้ เหมือนที่ เขาบินมาจากต่างประเทศมาไหว้พระพรหมที่เอราวัณเนี่ย เขาจะรู้ไหมว่าเขาจะมาตาย ถ้ารู้เขาคงไม่มาใช่ไหม เขากำลังไหว้อยู่ ตอนนั้นเขา ถ้าเรารู้ว่าเขาเดินทางมาจะต้องมาตาย หน้าหวาดเสียวไหม เดินไปจากนั้นไปใกล้เข้าไปนั่งเวลาก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาถึงเวลาปุ๊บระเบิด ก็คงไม่คาดฝันว่าวันนี้วันที่ท่านจะเสียชีวิตเป็นวันเสียชีวิต ก่อนหน้ายังพูดยังคุยได้ยังอะไรคุยได้ปุ๊บปั๊บความตายมาถึง นะ วันคุณแม่เสียยังไปเปิดยังไปทำงานอยู่ที่ งานบรรยายธรรมอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการไม่บอกใครด้วย เนี่ยยังทำงานได้ เนี่ยถ้าคน ได้เคยฝึกจิตใจมาเนี่ย งานไม่เสียเวลาความตายมาถึง เหมือนอดีตพระพุทธเจ้าของเราตอนเป็นสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ สมัยที่ยัง ชาติหนึ่งท่านเกิดเป็นพราหมณ์ครอบครัวพระ มีครอบครัวอยู่6 คน มีนางพรามณีผู้เป็นภรรยา มีลูกชายมีลูกสาวมีลูกสะใภ้แล้วก็มีคนรับใช้แล้วก็มีน้อง มีลูกสาว รวม6 คน ตัวพราหมณ์เนี่ยจะสั่งสอนอบรมคนในครอบครัวให้พิจารณาถึงความตายไว้เสมอ แล้วก็เป็นผู้มีศีลสมาทานศีลฝึกอบรมโดยเฉพาะพิจารณาเรื่องความตายนี้กันเป็นประจำทุกคนพิจารณาอยู่เป็นประจำเรื่องความตาย วันหนึ่งพราหมณ์ ออกไปไถนากับ ลูกชาย ตัวพราหมณ์ก็เป็นคนเอางัวไปไถนาอยู่ ส่วนลูกชายก็ไปเก็บพวก ไม้ไร่ที่มันเกะกะในท้องนา เอาไปรวมเผา ที่ คันนาซึ่งตรงนั้นมันมีจอมปลวกอยู่ อันนี้พอสุมไฟเผาไปเผาไป ควันไฟมันก็ไปลมจอมปลวกในนั้นมันมีงูพิษอยู่ งูมันก็ออกมาฉก ลูกชายของพราหมณ์เสียชีวิตลง พราหมณ์ หันมาเห็นลูกชายนอนตาย ก็มาพิจารณาสังขารไม่จีรังยั่งยืนความตาย นะมาถึงแล้ว สิ่งที่มีความแตกดับเป็นธรรมดาบัดนี้ก็แตกดับเสียแล้ว ก็ไม่ได้เศร้าโศกอะไร อุ้มศพลูกชายขึ้นไปวางบนคันนาแล้วก็ออกมาไถนาต่อ งานไม่เสียใช่ไหม ถ้าคนเราถ้าเกิดไม่ได้เคยพิจารณาเรื่องความตายไม่ฝึกจิตใจไว้เนี่ยโอ้เวลา ลูกตายขึ้นมากระทันหันนะโยม บางคนเศร้าโศกเสียใจสลบ การงานเสียหมดดีไม่ดีพันจะตายไปด้วย นะ เนี่ยการพิจารณา ความตายมันได้ประโยชน์ เสร็จแล้วพราหมณ์ก็บอก ชาวบ้านให้ไปบอกกับนางพรามณีผู้เป็นภรรยาด้วยว่า วันนี้ไม่ต้องจัด ข้าวปลาอาหารมาสำหรับสองคน จัดมาแค่คนเดียวสำหรับพราหมณ์ก็พอแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยแต่งชุดขาวเตรียมดอกไม้ทุกสู่ท้องนา เมื่อชาวบ้านไปบอกนางพรามณีนางพรามณีก็ทราบทันทีว่า ลูกชายตายแล้ว ก็ไม่ได้เศร้าโศกบอกลูกสาวบอกลูกสะใภ้บอกคนรับใช้ทุกคนแต่งชุดขาว เตรียมดอกไม้ธูปเทียน เดินทางมาสู่ท้องนา เสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บไม้เอามาทำฟืนมาทำกองฟอน จัดการเผาที่นั่นเอง พิจารณา ศพที่กำลังถูกเผาไม่มีใครร้องห่มร้องไห้ อำนาจของคุณธรรมของ คนทั้งหลายเหล่านี้ ร้อนไปถึงพระอินทร์ พระอินทร์อดรนทนไม่ได้ ลงมา แปลงกายมาเป็นคนมาเป็นมนุษย์ มาถามว่าท่านทั้งหลายท่านกำลังทำอะไรกันอยู่ กำลังปิ้งเนื้อกินกันอยู่หรือไง ว่างั้น พราหมณ์ก็ไม่ใช่ข้าพเจ้ากำลังเผาลูกชาย อ้าวเผาลูกชายทำไมเหม็นท่านเศร้าโศกเสียอกเสียใจเลย พราหมณ์ก็บอกอ้าวเขาก็ตายไปแล้ว จะทำอะไรได้ มันก็เหมือน งูรอบคาบ มันลอกคาบไปแล้วเนี่ยเอาศพมาเผามันก็เอาซากศพเอาซากคราบงูมาเผา เขาก็ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไร เขามีคติอย่างไรเขาก็ไปตามคติของเขาอย่างนั้น ไม่เศร้าโศก เทวดาปลอมนั้นก็หันไปถาม ผู้เป็นมารดาบ้างว่าแม่นาง เมื่อลูกชายตายทั้งคนเนี่ยทำไมไม่ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ นางก็บอกว่าอ้าวเขาก็ตายไปแล้ว ตอนเขามาเกิดฉันก็ไม่ได้ เชิญเขามาเขาก็มาเขาเอง เวลาตายฉันก็ไม่ได้บอกให้เขาไปเขาก็ไปของเขาเอง เผาสรีระไว้อย่าง